สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว มีพันธกิจในการบูรณาการและผลักดันการส่งเสริม MSME ของหน่วยงานรัฐและเอกชน เพื่อให้ MSME สามารถเติบโตและแข่งขันได้ในระดับสากล ภายใต้วิสัยทัศน์การเป็นผู้ชี้นำในการขับเคลื่อน และเพิ่มศักยภาพ MSME สู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ผ่านโครงการต่างๆ หลากหลายโครงการในแต่ละปี ซึ่งรวมถึงกิจกรรมพัฒนา MSME ให้มีความพร้อมในการเข้าสู่ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เพื่อเพิ่มโอกาสในการรับส่วนแบ่งทางการตลาด มาตรการไทย SME GP รัฐพร้อมซื้อ SME พร้อมขาย โดยสสว ได้จัดเตรียมระบบทะเบียน SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ให้ SME เข้ามาลงทะเบียนกิจการ และสินค้าหรือบริการ เพื่อจัดทำเป็นบัญชีรายชื่อ ให้หน่วยงานของรัฐสามารถค้นหาสินค้าได้สะดวกขึ้น มีทั้งภาคบริการ ภาคการค้า ภาคการผลิต และภาคธุรกิจการเกษตรที่ได้รับการจัดซื้อจัดจ้าง สสว จึงได้ทำโครงการ MSME ให้มีความพร้อมในการเข้าสู่ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เพื่อเพิ่มโอกาสในการรับส่วนแบ่งทางการตลาด โดยมีหน่วยงานร่วมดำเนินกิจกรรม 2 หน่วยงาน แบ่งตามพื้นที่ดำเนินการดังนี้ สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมดำเนินกิจกรรมกลุ่มจังหวัดภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ และกรุงเทพมหานคร มีกิจกรรมดังนี้ การอบรมให้ความรู้ ให้คำปรึกษาเชิงลึก และถ่ายภาพสินค้าหรือบริการแก่ผู้ประกอบการจำนวนกว่า 900 ราย แบ่งเป็นภาคกลางจำนวน 350 ราย ภาคตะวันออกจำนวน 100 ราย ภาคใต้จำนวน 200 ราย กรุงเทพมหานครจำนวน 250 ราย และกิจกรรมไทย SME GP Roadshow พื้นที่ภาคกลางจังหวัดนนทบุรี พื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี และพื้นที่ภาคใต้จังหวัดปัตตานี จากการดำเนินกิจกรรมส่งผลให้ผู้ประกอบการ MSME ได้รับการพัฒนาให้มีความพร้อมในการเข้าสู่ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐกว่า 900 ราย โดยมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นกว่า 100 ล้านบาท มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาดำเนินกิจกรรมในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ มีกิจกรรมดังนี้ การอบรมให้ความรู้ให้คำปรึกษาเชิงลึก และถ่ายภาพสินค้าหรือบริการแก่ผู้ประกอบการจำนวนกว่า 700 ราย แบ่งเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 400 ราย และภาคเหนือจำนวน 300 ราย กิจกรรมไทย SME GP Roadshow พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น และพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดลำปาง จากการดำเนินกิจกรรมส่งผลให้ผู้ประกอบการ MSME ได้รับการพัฒนาให้มีความพร้อมในการเข้าสู่ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐกว่า 700 ราย โดยมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นกว่า 80 ล้านบาท สสว มุ่งพัฒนา MSME ให้มีความพร้อมในการเข้าสู่การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐได้มากกว่า 1,600 ราย และลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สร้างรายได้ หรือขยายการลงทุน สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 180 ล้านบาท ไทย SME GP รัฐพร้อมซื้อ SME พร้อมขาย เปิดประตูสู่โอกาสเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืน สสว เคียงข้าง SME คู่คิดที่ดีผู้ประกอบการไทย